สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออวันไหนม้วนชิวก็ได้ดังแดงนะครับกับวาวันนะครับมากินน้ำพริกอ่องนะครับ ใส่ปลาเค็มตัวหนึ่งนะครับเนี่ยก้างปลาเค็มยังเห็นอยู่แล้วก็จะมีผักเครื่องเคียงก็มีผักก้านนาแล้วก็ยอดบวบลวก แดงแล้วก็มีหน่อไม้หวานนะครับไปกินเลยวาวัน กินก่อน
อืม
อืม
ได้ครับ อืม
กินน้ำน้ำ เขาบ้านเรากินมาคนยังไงยังไงวะ ให้ได้กินนะเขาไม่กิน
เมื่อเลยถึงกับรับมาข้าง เออนั่นมาถึงเพื่อนมึงก่อน
อืม
ก็ว่าให้ถึงไอ้สองอ่ะมาหันเมื่อไหร่ผมเป็นเจ้าอ่ะ
เขาจักที่กูยังไงเขาแพ้ละค้างแต่ที่มา
คนนั้นรับของ
ไม่ปังอ่าดูมัน
มุกมา มุกมา
อืมเขาก็น้ำข้นประมาณ
อืมหนึ่งมา
อืม
พักมันเหมือนเจ
อืม มาคอปะ
อืมน้องประมาณ
เหลือยุ่มตอนที่เมื่อก่อน ว่าเป็นป้นพอพอพอก็ทางนะวันนั้นนะนะ
อืม
จังไปหายอ่ะ
อืมอืม
ไปแม่แล้วจุดเตียงมันมา
โอ้ยอ่ะ
มันจะเหรอมันเหมือนจังว่าเขาเขาเขาเงยก็ทางเห็นคนก็ไม่น่ะ ก็แค่ก็แค่แป๊บเดียวเข้ามาในเนี่ย
เนี่ยว่าตั้งนุ่งตั้งนุ่งนั่นเนี่ยนะ จีนั่นเนี่ย
มึงเอาก้อนดินเหรอ
มันคือปอนะฮะ
อืม
งอว่า ปอมันตัว ทำตัวกับอันกินเหล้าฮะก็ ตอนตัวมันงงเงงเงกับตัวก็เฮียงอ่ะ อืมมันมาจากมันมาจาก มาจากตัวมัน
อะไรมือ อะไร
นะครับ ก็ว่า ยังก็ยากว่ามันมีทางให้จ้องอยู่นะ
อืม
อืมมีทางให้จ้องไอ้อะมีทางให้จดจำไอ้เนาะ มา
มันจะอยู่ในหัวเนาะ
พูดถึงออดิชั่นเก่าของบ่าวบ่าวบ่าววันเขานะครับ นี่น่าจะไม่เขาอยู่
รู้ต้องไหมค่ะ
กลับมากินอ่ะ
กำ กำกำอะไรแก
มากินได้ของอ่ะ มา
กำ
ให้เดือดตั้งของเขาหรอ ถ่ายเขาแถวภาคก็อิดอิดอ่ะ อืมคง
น้ำปลากัง
เอามันถั่วลิ้นเอาถั่วอ้วนไว้ไปเอานั้น มันจำของ
กำก่อนใช่
อ่ะมีเน็ตไงฝัน
เช้า มันก็บ่หักหักเตะนะบ่บ่หักหักเตะบ่กับจานกับจานเตะเหรอ
อืม
นี่สาวเขาเดิมคล้ายแบบมึงเนี่ย
อืม
นี่สาวเขาเดิมคล้ายแบบ
เดียว
โอเควันนั้นนะ อืมอร่อย พอบ้านคอยควรทักมาว่าบ้านความลงนะ ทำงานหนัก ช่วงนี้เป็นทำ เป็นเวลาทำนาเลย น้องป้าไม่พัง
มีหอย
ทำว่าอย่ามาต้องไหน
เขาจอกกำกำกำหมายแล้วนะ
แต่ดีแล้วน้ำบอลเลยหาปังอ่ะ ไม่ก็ก็ซึมหาปังไง
เขาจอกกำกัน
ทำใจ
อีนั่นเขาพร้อมเลยเขาว่ากำใจได้อีนั่นถ้าในถ้าใครอีนี่ลาต่อกำหาปากมาเลยเขา ทัดต่อเลยอีน้ำผู้
เดี๋ยวมากำใจผ่ามแค่มั้งใครนอนให้เหมาะ
เรามีลมต่อหิแค่
ปลาเค็มตัวอย่างแบบไม่เคยกิน
อ่ะผ่านไฟแคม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 แล้วไข่ใหม่ ภายในนั่นในภายในน้ำมูก
ให้เหมือนก้มจ่อยนะ
ทำบ้าหายหนอนน้ำมัน ตามือจ้างอยู่
อืม
อืมก็คือว่ากันหนอนไม่
มันขาวเนี่ย
ขาวเลยเนาะ
ผมรู้จักกะ
ที่สองอันเขาก็ อีหนอ
เนาะ
อันยักด้วยแกสองนี่เนี่ย
ไม่โป้ง
ยักด้วยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็เก้าวันอ่ะ
อืม ผมว่าคนจักหน่อย โป้ น่ากินนะ
จองคืออินอันอินบอกอันนั่งที่บ้านจ้านเขาจองไอ้
มันที่ตั้งใจนั่งคิดน่ะ
นี่ฟังแล้วนี่ ก็
มันเขาตัวปังอ่ะ
อันนึงโกนเนี่ย
ตั้งมาแล้วลืม
ถ้าผมจิ้มหลังก็จะ
มันมาขาวๆ
อืม แล้วมาเลยยักด้วยสอง ยักด้วย
เสียงในหวานมาก
อืม ก็หนาเข้าแถวมงกินนะ พ่อมันอยู่อย่างกูผมเช้ามงกินเข้าแน่ๆเนี่ย
มีก็อย่างนี้ก็ใช่ นั่นที่ชอบกินอดมากอ่ะ
ยังไอ้ยันนะ
นั่งมากินนะ เอาหน่อไม้ค่ะพ่อค่ะกินหน่อไม้น่ะ
นั่นเนาะ
เอาไปนี่หรอปะ หน่อก็ป๊อบ อืมให้ความมาก
อืมเนาะ
อืม อืมจ้า
เอาแตงอ่ะ
เหรอ
เอาก็ผัก
อืมที่ผมไปละ
ไปกองมา
มาเนาะ
เดี๋ยวล่าง
อืมนะ ป้อ
โอเคนะครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้ดังแรงก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิป หน่อไม้หวาน ผักลวกผักก้านแล้วก็แตงนะครับแล้วก็แตงดอยแล้วก็น้ำพริกอ่องปลาเค็มของเรานะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ครับ